ถ้าเจ้าเมืองเป็นคนดีคงไม่ปล่อยให้เรื่องเช่นนี้เกิดขึ้นเป็นแน่
เอ็งหยุดกล่าวหาท่านเจ้าเมืองประเดี๋ยวนี้ ข้าว่าแม่เอ็งคงเข้าใจอะไรผิดแล้วล่ะ
เมื่อสิบปีก่อนไอ้ผามันตกลงมาในหุบเขาหมอกที่พวกข้าอยู่ พอพวกข้าไปเจอพวกข้าก็เลยช่วยชีวิตมันไว้ แต่พอมันฟื้นขึ้นมามันกลับจำอะไรไม่ได้ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเป็นใครมาจากไหน
ถ้าผาสูญเสียความทรงจำตั้งแต่เด็ก แล้วผาจะเป็นกบฏอย่างที่ท่านพ่อบอกได้อย่างไร
เอ็งนอนไม่หลับหรือ
เราเองล่ะ ตั้งแต่แม่เองออกจากร่างเองก็ดูเงียบไปเลย
ข้ากำลังกังวลในสิ่งที่แม่ข้าเตือน แม่ข้าบอกว่า มีคนชั่วกำลังปกครองเมืองสุบรรณอยู่
เองพูดอะไร
บ้านเองที่อยู่ใกล้เมืองสุบรรณ เคยได้ยินเรื่องเช่นนี้บ้างหรือไม่
ข้าก็ไม่เคยเห็นจะได้ยินเรื่องที่เองพูด เมืองสุบรรณสงบสุขดี
แล้วเจ้าเมืองสุบรรณล่ะ ท่านเป็นคนอย่างไร
เหตุใดเองถึงพูดเช่นนี้
ระหว่างทางที่ข้าเดินทางมา ข้าเห็นชาวบ้านทุกข์ทรมานกันมากมาย ทั้งคนที่ไม่มีอาจแม้แต่จะซื้อยารักษาตัว ตั้งโรงบ่อนมอมเมาชาวบ้านและยังส่งสวยให้กับเมืองสุบรรณ แล้วข้าก็เคยได้ยินมาว่า เมืองที่มีโรคระบาดเมืองสุบรรณก็ไม่เคยเหลียวแล หนำซ้ำยังขึ้นค่าอากรทุกปี ถ้าเจ้าเมืองเป็นคนดีคงไม่ปล่อยให้เรื่องเช่นนี้เกิดขึ้นเป็นแน่
เอ็งหยุดกล่าวหาท่านเจ้าเมืองประเดี๋ยวนี้ ข้าว่าแม่เอ็งคงเข้าใจอะไรผิดแล้วล่ะเมืองสุบรรณสงบสุขดีไม่มีคนชั่วขึ้นเป็นใหญ่อะไรทั้งนั้น
ข้าก็แค่พูดในสิ่งที่ข้าเจอมา
แล้วเอ็งฟังข้าให้ดีนะผา ไม่มีใครมีเมตตาและมีคุณธรรมไปมากกว่าพระทศราชา ผา ผา เอ็งเป็นอะไร ผา ผา
เล่นระวังระวังนะ
เอ็งเป็นอะไร เอ็งปวดหัวอีกแล้วหรือว่าเอ็งจะไม่สบาย
ข้าไม่เป็นไร ประเดี๋ยวข้ามา ทุกครั้งที่ข้าอยู่ใกล้แม่หญิงปิ่น จะมีภาพแปลกๆเข้ามาในหัวข้า หรือมันจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
อุปสรรคหากคนรักให้พิสูจน์แผ่นฟ้า มหาสมุทร ไม่อาจจะหยุดหัวใจ ข้ามแผ่นฟ้ามหาสมุทร
มีใครให้มากกว่าเราอีกไหมเพราะทุกอย่างเราทำด้วยใจจบครบที่เดียวเราไม่เหมือนใคร Content Creator แถวหน้าของเมืองไทยคือ The One Enterprise คือ The One Enterprise คือ The One Enterprise.